สวัสดีครับวันนี้อิสานกันบูดเรามาเสนอชุดความร้อน 8105 หรือ 8085 ได้หมดครับ 105 แผ่นเนี่ยท็อปเป็นรอย เพราะว่า นี่ครับ จะให้ดูชัดๆ ถาม เห็นไหมเอ่ย เนี่ย ไปไหนแล้ว เป๊ะๆเช็คเลย ตัวนี้มันขยับตัวไหม ขยับโอเคใช้ได้ นี่ต้องทำความสะอาด โอเคเดี๋ยวเรามาเปลี่ยน ให้ดูนะครับ แต่ว่า